ทีมทีมเนตรคงคาใสครับท่านเคยมาแล้วท่านเป็นนักวิชาการนโยบายและแผนการพิเศษผู้อำนวยผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผนสพทเขตสองนะครับนี่ครับครับ
ค่ะ ท่านที่สองนะคะคุณสุรพรชัยคำใจค่ะตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านห้วยปางผางค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะกำลังใจคณะกรรมการของดิฉันซึ่งหนักใจแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
ท่านที่สามครับ คุณเพชรพันปีพงรุ่งเรืองเจ้าหน้าที่บริหารสื่อสปทเขตสองครับผม
ค่ะ น้องเล็ก สี่สิบหกกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรสัดส่วน สามสิบ ยี่สิบหก สามสิบหก บ้านเกาะไม้หลู่ส่งเข้าประกวดค่ะ
จะมีปกยอเลอร์สุเลพอ กับสวัสดีท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวชนทิชาสุขชำนาญวณิช ชื่อเล่นน้องชนลี่ อายุ สิบแปด ปี ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง ชั้น ปวช สาม จังหวัดลำพูน ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยนะคะน้องชลลี่ค่ะเรายืนอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ
พบกับคนที่สองครับ นางสาวธมนวันใจยเศรษฐ์ชื่อเล่นว่าฟิล์มอายุ ยี่สิบสี่ ปีการศึกษาปริญญาตรีอาชีพรับราชการครูน้ำหนัก สี่สิบสาม กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด อยู่ที่บ้านอมพายหมู่ที่ สิบเอ็ด ประธานสภาสมชายส่งเข้าประกวด
สวัสดีคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวธมนวรรณใจยเศรษฐ์ชื่อเล่นน้องฟิล์ม โรงเรียนบ้านอมพายส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องฟิล์มด้วยนะคะ เอาละค่ะโอ้โหนะคะคนมาทางบ้านอมพายนะคะเอาละค่ะท่านที่สามนะคะ นางสาวพิชากรคำงามค่ะชื่อเล่นน้องว่านนะคะอายุสิบแปดปีค่ะกำลังศึกษาชั้นปีที่หนึ่งคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรสัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ร้านปอประทีปร่วมกับร้านเด็กดอยใจดีเชียงใหม่ส่งเข้าประกวดค่ะ
จากวัฒนธรรมสืบทอดสู่ประเพณี จากทฤษฎีส่งผลผลิตในชุมชน เกิดเป็นงานธนาคารข้าวขึ้นอีกหน พัฒนาอย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชากรคำงาม หรือน้องว่าน ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปี สิ้นสุดสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ณ โรงเรียนแม่เสรียงบริพัตรศึกษา และกำลังเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยแม่โจ้ คณะบริหารธุรกิจ สาขานวัตกรรมการตลาดดิจิตอล ฝากพี่ๆน้องๆ ชาวป่าแป๋เป็นกำลังใจให้น้องว่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องวานนะคะ
ต่อไปครับ พบกับผู้เข้าประกวดธิดาธนาคารข้าวคนที่สี่ นางสาวเมมิตรสุสกุลโชคด
ขอเชิญน้องว่านด้านหลังเลยีนะคะนั่ง
ชื่อเล่นว่าน้องมิ้น อายุ ยี่สิบสอง ปี การศึกษากำลังศึกษาชั้นปีที่สามมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาเขต Maehongson น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบหก บ้านห้วยเดือส่งเข้าประกวด
เรียนคณะกรรมการทุกท่านและขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันมิ้นนางสาวเมมิตรสุสกุลโชคดี อายุ ยี่สิบ ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ สาม คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการประถมศึกษา ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาเขต Maehongson ค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับน้องมินนะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องมินด้วยค่ะ เอาละค่ะสาวงามนะคะคนที่ห้านะคะ นางสาวนริศลา อาชีพรับราชการครูค่ะน้ำหนักห้าสิบหกกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรสัดส่วนสามสิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบแปดสน จิตราพรเขื่อนสุยและบ้านป่าแปะส่งเข้าประกวดค่ะ
โอ้
อามาว่าตัวแทนอยู่ยองแปโอปัวโอโมเป้เป็นกำลังใจลาที่เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวนลิศลาหันประดิษฐ์ ปัจจุบันประกอบอาชีพข้าราชการครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านเลโค สอนอจิตราพรเครือซุยส่งเข้าประกวด ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับน้องพลอยนะคะ
ธิดาสาวงามของเราครับธิดาธนาคารรางวัลทุกคนที่ <laughs> แหมนะครับ
ตอนนี้ขนาดแค่รอบแรกนะคะ
แค่รอบแรกครับผม
ดิฉันเชื่อว่าคณะกรรมการเริ่มหนักใจแล้วนะคะ
ที่เราได้ประกาศกติกาการเกณฑ์การตัดสินกันนะครับ
ค่ะเมื่อรับพวงมาลัยแล้วนะคะจะมีเจ้าหน้าที่นะคะอยู่ด้านข้างนะคะให้น้องๆนะคะส่งพวงมาลัยให้กับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะด้านข้างค่ะปวดทั้งห้าท่านไปพักก่อนนะคะในช่วงต่อไปค่ะจะเป็นการนะคะซื้อได้ที่กองอำนวยการได้เลยนะคะ
สูงอากาศบนข้างบนหนาวนะ
ค่ะอากาศเริ่มเย็นอากาศดีแล้วนะคะดอยขาตอนกลางวันอาจจะร้อนไปนิดหนึ่งนะคะ
อะไรกันดีกันดี ครับผม เดินแบบแคสวอล์กเลย ช้าๆโดยสวยงามแบบแคสวอล์ก
ไปให้กับน้องๆทั้งห้าท่านอันนี้จะเป็นแค่ช่วงแรกนะคะลุงดอยขาค่ะ
ครับ อ่า อย่ายกมือยกมือเออ อย่าให้หล่นอย่าให้หล่นนะ เก็บไว้ดีๆเก็บไว้ดีนะ คณะกรรมการขึ้นมาได้เลยนะครับเก็บไป ยังเชียร์กันเต็มที่กันก่อนนะครับ เอออย่าเพิ่งเดินเร็วนะครับช้าๆเย็นๆนะครับ เพราะว่ากองเชียร์ของเราเยอะอยู่นะสนใจผู้เข้าประกวดนะครับ เบอร์ไหนยกได้นะครับยกมือได้เลยนะว่าผู้เข้าประกวด
ค่ะ
ธิดาธนาคารข้าว
ในรอบนี้นะคะจะหมดเวลาแล้วนะคะ
ให้เวลาเท่าไหร่แต่ละรอบนี่สำหรับรับพวงมาลัย
ห้านาทีค่ะลุงดอยขานะคะ
ห้านาทีออกอันนี้ผ่านไปแล้ว
สี่นาทีค่ะสี่นาทีแล้วนะคะ
โอ้เอานาทีสุดท้ายแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังกันแล้วนะคะสำหรับพวงมาลัยในรอบนี้นะคะรางวัลขวัญใจมหาชน
เรายังมีอีกรอบหนึ่งนะครับใจเย็นๆโอ้โหมา
อ่าซื้อได้ที่กองอำนวยการนะคะพวงละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
ขนาด รอบแรกนี่นะครับผมนะ กรรมการนับนับเรียบร้อยก็คืนนะครับผม นับได้เลยนับได้เลยใส่คะแนนเบอร์ได้เลยเพราะว่าทางโน้นก็รอ
มีอีกไหมคะ
พวงมาลัยอยู่นะ
เราจะเดี๋ยวขอแจ้งก่อนนะคะเราจะ
แจ้งก่อน
ให้มอบนะคะสำหรับพวงมาลัยรางวัลขวัญใจมหาชนนะคะสองรอบเท่านั้น
สองรอบก็สองรอบแล้วนะครับ
อ่า สองรอบเท่านั้นคือรอบนี้และรอบที่สองค่ะ
ครับผมโหดีใจเหลือเกินนะ
อ่า จะมีแค่สองรอบเท่านั้นนะคะ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาใจเย็นใจเย็นเอานับถอยหลังรอบนี้กันก่อนใช่ไหมครับรับถอยหลังกันก่อน
ค่ะมีอีกไหมคะ
รอบหน้ายังมีอยู่นะครับใจเย็นๆนะ
ค่ะจะมีอีกหนึ่งรอบนะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะจะขอให้น้องๆนะคะไปพักผ่อนก่อนนะคะด้านข้างเวทีนะคะเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งรอบนะคะซึ่งรอบหน้าจะเป็นรอบสุดท้ายนะคะ
อ่ายังมียังยังมายังมายังมา
ยังมาเรื่อยๆนะคะ
อ่า อ่า
เบอร์อะไรคะเพื่อนกวักมือเรียกเบอร์ห้าอ่าเบอร์ห้าค่ะ
ช่วงนี้นะครับ ขอปิดกันก่อน
โอเคหมดเวลา
หมดเวลากันก่อนขอปิดกันก่อนนะครับเพราะว่าเราจะมีการมอบรางวัลสำหรับผู้เข้าประกวดเรียงความเนาะ
นะคะ ใช่ค่ะในช่วงนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดนะคะสาวงามทั้งห้าท่านด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะ
ได้ ได้พักผ่อนกันก่อนนะครับผมในช่วงนี้
เดี๋ยว ค่ะขอเชิญน้องๆพักผ่อนด้านล่างเวทีก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ
พักผ่อนนะครับ นะครับ เด็กชายก้องเกียรติแก้วเตี้ย รองชนะเลิศอันดับสามได้แก่เด็กหญิงปานิสาสุเนตรนภาพร
ค่ะถ้าไม่อยู่นะคะขอตัวแทนได้เลยนะคะ
มาแล้วผู้ชายก็มาแล้วครับเด็กชายก้องเกียรติแก้วเตี้ยมารอเป็นรอครับ เชิญครับ
ค่ะในส่วนนี้จะเป็นระดับประถมศึกษานะคะ
ครับผม รองชนะเลิศอันดับสามได้แก่เด็กหญิงปานิสาสุขเนตรนภาพร
ค่ะ ระดับชั้นมัธ
ครับ ต่อไปครับมัธยมศึกษาบอกเตรียมตัวกันก่อนนะครับผมอ่ะ
ค่ะเอาละค่ะระดับมัธยมศึกษาท่านกำนันอยู่ก่อนนะคะมอบรางวัลให้กับน้องๆนะคะรางวัลชนะเลิศค่ะได้แก่นางสาวสุพิศราสุปกรณ์นิธิค่ะ
มัธยมศึกษานะครับ
ใช่ค่ะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่เด็กหญิงพดารัตน์ผู้รักธรรมชาติค่ะ ต่อด้วยนะคะรางวัลชนะเลิศนะคะอันดับสามนะคะได้แก่เด็กหญิงปานฤทัยกิ่งเจ้าเพชรค่ะขอเชิญน้องๆมาที่ข้างเวทีได้เลยนะคะ ค่ะขอขอบคุณค่ะท่านวรกิจกิจภูทรัพย์ค่ะท่านกำนันตำบลป่าแปะมาเชิญบนเวทีเลยนะคะ
สุรชัยกาญจนสุขใสครับชนะเลิศครับอ่าเดี๋ยวเชิญหน้าอีกนิดนึงครับผม ชนะเลิศเลยครับผม
ยินดีด้วยนะคะ
ครับสุรชัยกาญจนสุขใสนะครับ ต่อไปรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับขอเชิญครับสุรศักดิ์เกรียงไกรรุ่งนะไม่อยู่ก็ส่งตัวแทนด้วยนะครับ
ส่งตัวแทนมารับได้นะคะสำหรับคุณสุรศักดิ์เกรียงไกรลุงค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะประเภทถั่วแดงค่ะขอเชิญตัวแทนรับแทนได้นะคะ
รองชนะเลิศอันดับสามได้แก่เด็กชายธีรวัฒน์ปัญญาเลิศดีในเด็กชายด้วยนะครับนี่นะ
ขอตัวแทนได้นะคะ อยู่ไหมคะ เขตละแคนเขตละแคน ค่ะสำหรับประเภทต่อไปนะคะจะเป็นประเภทของกะหล่ำปีค่ะสำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะขอท่านนายก มอบต่อเลยนะคะจะมีทั้งหมดห้าประเภทด้วยกันนะคะประเภทกะหล่ำปีค่ะสำหรับรางวัลชนะเลิศได้แก่ นางจิรพันธ์จุมพุทธค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะได้แก่นายอำนาจค่ะสุจรัสกุลนะคะ รองชนะเลิศอันดับสามนะคะได้แก่นางสาวนิดาสง่าถาวรค่ะสำหรับประเภทกะหล่ำปลีนะคะขอตัวแทนได้เลยนะคะ อยู่ไหมคะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ นายอำนาจสุจรัสกุลค่ะ รองชนะเลิศอันดับสามนะคะนางสาวนิดาสง่าถาวรค่ะขอตัวแทนเลยนะคะ
มาแล้วมาแล้ว ต่อไปครับ ประเภทฟักเขียวนะครับ ฟักทองก่อนนะฟักทองนะประเภทฟักทองรางวัลชนะเลิศได้แก่นายผัด สุจรัสสมบูรณ์ นายผัดสุจรัสสมบูรณ์รางวัลชนะเลิศนะครับขอเชิญครับนายผัดสุจรัสสมบูรณ์
มาแล้วนะคะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่นายเดชศรีพจนะมงคล นายเดชศรีพจนะมงคลนะครับ
ขอเชิญค่ะ
รองชนะเลิศอันดับสามได้แก่นางสาวสุภการสุขเสริมสุขรุ่ง รองชนะเลิศอันดับสามครับนางสาวสุภการสุขเสริมสุขรุ่ง
ค่ะมองกล้องนิดนึงนะคะ ค่ะท่านที่ได้รับรางวัลนะคะนำซองนะคะไปติดต่อที่กองอำนวยการได้เลยนะคะกองอำนวยการนะคะ
ฟักทองฟักทองครับเชิญครับ ฟักทองชนะเลิศนายผัด สุขจรัสสมบูรณ์ นายเดชศรีพจนะมงคลครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับขอเชิญนายเดชครับผม รับไปแล้วใช่ไหมครับอ่า อ่ารองชนะเลิศอันดับสามได้แก่นางสาวสุวการสุขเสริมสุขรุ่งนะครับ
เชิญเลยนะคะรองชนะเลิศอันดับสามค่ะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นประเภทฟักเขียวนะคะรางวัลชนะเลิศค่ะได้แก่ค่ะนายณัฐกิจบวรเกษตรค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะได้แก่นายเดชศรีพจนะมงคล นะคะวันนี้นะคะนำผลิตผลทางการเกษตรมาสองชนิดเลยนะคะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามนะคะได้แก่เด็กชายพีรวัฒน์ปัญญาเลิศดีค่ะ
โอ้นี่ส่งหลายอย่าง
ค่ะส่งหลายอย่างนะคะเป็นผลิตผลทางการเกษตรนะคะภายในตำบลป่าแปของเรานะคะ
ต่อไปครับเป็นประเภทสุดท้ายครับ พันข้าวครับพันข้าวพันข้าวพระราชทานนะ รางวัลชนะเลิศ ได้แก่นางอรไทย ชาว กุลดี นางอรไทยชาวกุลดีพันข้าวนะครับพันข้าว
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะลุงดอยขานะคะขออนุญาตค่ะรองชนะเลิศอันดับสามค่ะเด็กชายพีรวัฒน์ปัญญาเลิศดี ยังไม่มาค่ะขอตัวแทนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รับแทนใช่ไหมคะ
อันนี้นอนข้าวมาแล้วพันข้าว อันนี้ชื่ออะไร พันข้าวนะครับพันข้าวชนะเลิศได้แก่นางอรไทยชาวกุลดี พันข้าวชนะเลิศนะครับประเภทพันข้าวชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่นางเพนพรนางเพนพรผู้ทรงสกุล นางเพนพรทรงสกุลนะครับขอเชิญครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางเพนพรผู้ทรงสกุล รองชนะเลิศอันดับสามได้แก่ นางบัวลอย สุอารีเลิศชัย
ขอตัวแทนเลยนะคะตัวแทนขึ้นมารับแทนได้เลยค่ะ
นางบัวลอยสุอารีเลิศชัย
อีกหนึ่งท่านนะคะขอตัวแทนได้เลยค่ะ
ครับเป็นประเภท พันธุ์ข้าวสุดท้ายแล้วนะครับพันธุ์ข้าวพระราชทานนะสุดท้ายแล้วนะครับทำคืนนี้ครับสำหรับการประกวด พืชผลทางการเกษตรนะครับต้องขอขอบคุณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าแป๋ทวีวัฒน์วิสิตสิริมาโอกาสนี้ด้วยนะครับผมนะ
ค่ะขอขอบคุณ